ทำไมลูก ก็คือไอ้ตัวนี้ก็คือ ตัวอวิชชา ตัวอวิชชาทำให้เกิดภพชาติเห็นไหมล่ะพอมีภพชาติ ก็มีนามรูป มีนาม มีรูปใช่ไหมลูกก็มีอายตนะ มีอายตนะ มีอายตนะก็มีผัสสะ มีผัสสะก็มีโสกะปริเทวะโทมนัสสะอุปายาส เนี่ย เพราะเกิดจากภพชาติ ถ้าเกิดจากภพชาติเกิดจากอะไรเกิดจากตัวยึด คือตัวอวิชชา ตัวที่เราไม่รู้นั่นแหละ ก็ยึดไงลูกพอยึดมันก็ เป็นพวงมาเลย ไอ้เนี่ยมันอยู่ในตัวนั้นเลยลูกในตัวรูปนามหมด ใช่ไหมมีรูปนามมันก็มีอายตนะ มีอายตนะมันก็มีผัสสะไงลูกผัสสะก็คือการกระทบ ใช่ไหมผัสสะเมื่อมีผัสสะมันก็มีโสกะปริเทวะโทมนัสสะอุปายาสคือพลัดพราก ใช่ไหมลูกพลัดพราก พิไรลำพันธ์ เรียกว่าพิไรลำพันธ์โสกะคือพิไรลำพันธ์คร่ำครวญเสียดายไม่อยากพลัดพราก แต่แล้วมันก็ต้องพลัดพราก เพราะมันมีภพชาตินั่นแหละเป็นตัวต้นเหตุ ตัวอวิชชาเป็นตัวต้นเหตุ ทำให้เราโง่มายึดไงพอยึดมันก็มีภพชาติเลย ถ้าเราไม่ยึดมันก็ตัดภพชาติสิมันจะมีภพชาติได้ไงเพราะเราไม่ยึดน่ะ เราเชื่อผู้รู้อ่ะ ทำไมลูกเมื่อเชื่อผู้รู้มันก็ตัดภพชาติสิเราไม่เอาแล้วเราไม่เชื่อไม่เชื่ออวิชชา เราเชื่อผู้รู้ ถ้าเราเชื่ออวิชชามันก็มีภพชาติมันต้องมาเกิดอีกเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ ใช่ไหมลูกเพราะอะไรล่ะเพราะว่าเรายึด ถ้ามันยึดจากอะไรก็ยึดจากรูปจากนามนี่แหละ มันก็เลยตามกันไป เรื่อยไปเลยไงลูก
เหตุใจสืบต่อกัน
สืบต่อกันหมดเห็นไหมลูก ตัดเหตุมันก็ตัดจากตัวอวิชชาเนี่ยมันดับไอ้ตัวตัณหาเนี่ยแหละอวิชชาเนี่ยมันคือตัณหาไอ้ตัวตัณหาเนี่ยมันคือภพชาติมันสร้างภพชาติใช่ไหมลูกถ้าเราตัดตัณหาแล้วอ่ะมันก็ดับภพชาติเลยเนาะ ตัณหาดับภพชาติดับ ใช่ไหมลูกภพชาติดับนามรูปมันก็ดับเมื่อนามรูปดับอ่ะ อายตนะมันก็ดับ ใช่ไหมลูกเมื่ออายตนะดับ โสผัสสะมันก็ดับผัสสะดับโสกะปริเทวะโทมนัสสะอุปายาสมันก็ดับหมดถึงเรียกว่าดับไม่มีเชื้อ รากเหง้า
ราก ของทุกอย่างเลย
คือตัวตัณหาเลยคือตัวตัณหาคือตัวอวิชชาคือตัวโง่มันต้องตัดจากโน่นเลยตัดเหตุนี่เขาเรียกตัดเหตุตัดเหตุมันต้องตัดจากอวิชชา
นี่คือ ตัดทั้งหมด จากตรงนี้
ตัวตัณหาไงก็ตัวตัณหาสร้างภพมา ตัณหาคือตัวสร้างภพ
อืม ไม่
เล็ก มันต้องดับโน่นเลยต้นเหตุคืออวิชชาน่ะมันต้องดับแล้วอวิชชาเกิดจากอะไรตัณหา ตัณหาว่าเกิดภพชาติขึ้นนะสิลูกมันก็ตัวยึดมั่นถือมั่นน่ะ ถ้าเราไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นมันจะไปสร้างเหตุได้ไง มันจะมีภพชาติได้ไงก็ปล่อยวางเป็นลูกของมันไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันจะมีอะไรเป็นของจริง มันไม่มีเลยลูกเปลี่ยนแปลงไป ไปสู่ความแหละพัดพราก พัดพรากมันก็คือความตายสุดท้ายตายหมด มันไม่มีอะไรไปเลยตายแล้ว มันก็จบไม่เลยลูกก็ถ้าหากว่าเราจบจาก ตอนตัวอวิชชาเราไม่เกิดใช่ไหมลูกนิพพานเท่านั้นที่ไม่เกิด
ทุกอย่างก็ดับหมด
นอกนั้นต้องเกิดหมด นิพพานอย่างเดียวที่ไม่เกิดลูก เพราะนั้นเราจะไปนิพพานเราก็ต้องดับ
ตัดต้นตอนี้เลย
เราก็ตัดต้นตอทิ้งตัวตัณหานะ ตัวตัณหามันคือความอยากอ้าวพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อริยสัจสี่ไงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะ ตัวทุกข์ใช่ไหมเหตุเกิดทุกข์มันเกิดมันก็คือตัวอะไรล่ะ
เลยตัดทั้งหมดเลย
ใช่ไหมลูกใช่ไหม ตัวสมุทัยใช่ไหมทุกข์มันเกิดจากทุกข์ก่อนใช่ไหมทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหม ใช่ไหมลูกก็ถ้าเราจะไม่ทุกข์ก็ดับตัว
ทุกตัวนี้ซะดับอวิชชาซะ
ทุกข์ตัวสมุทัยไงสมุทัยมันก็ตัวอยากนั่นแหละ มันทำให้เราสร้างภพชาติไม่ใช่หรอแล้วถ้าเราดับตัวอยากอ่ะ ตัวทุกข์มันก็ไม่มีใช่ไหม เพราะทุกข์มันเกิดจากตัวอยากมาเนี่ยมันพ่วงกันมาเนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอเราปฏิบัติไปแล้วใช่ไหมลูกทุกข์สมุทัย พอไม่เอาแล้วมันตัวสมุทัยใช่ไหมเราก็ดับสมุทัย มันก็เป็นนิโรธเพราะไม่เอาแล้วอ่ะก็รู้อะไรเป็นอะไรมันก็นิโรธมรรคก็คือการปฏิบัติก็ปฏิบัติไปสิลูกจนตายอ่ะรู้แล้วก็ละไปสิ ปฏิบัติในข้อไหนในข้อมรรคมรรคแปดไง ก็รู้แล้วมรรคแปดสี่สี่แปดข้อมีอะไรกันบ้างเอาแม่ก็สอนไปแล้วลูก เมื่อรู้แล้วมรรคแปดมีอะไรก็ดูขึ้นมาดูตัวสัมมาทิฏฐิรู้แล้วก็ละสิลูกว่าของมันไม่เที่ยงของมันทุกข์ของมันเป็นอนัตตามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยจะไปเอามันอะไรลูก ไปเอามันก็เป็นพวงไปแหละ มันก็สร้างภพชาติอีก ถ้าดับตัวต้นมันนะตัวเหตุคือตัวตัณหา ตัณหามันก็คือตัวอวิชชา ถ้าไม่ดับอวิชชาไม่ดับตัณหาแล้วมันก็ต้องเกิดอีกอยู่นี่แหละก็เรามันเวียนตายเวียนเกิดมากี่ภพกี่ชาติเพราะมันไม่ได้ดับตัวเหตุ
ปลายเหตุแต่เรา
ไปปลายเหตุมันจะไปได้ยังไง
ไม่ได้ ดับ
สาธุลูกสาธุ